ว่า อยู่ไปทำนะครับต้องมีการแนะนำจากผู้รู้ก่อนนะครับอ้าว เอาแล้วไง จะมาตายที่นี่แล้ว อันนี้เราเตรียม สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีนี่จะมีคลิปกิจกรรมนะครับฝึกเด็กๆฝึกน้องๆทีมงานยูทูบเบอร์ของ JB นี่แหละครับฝึกการถ่ายทำภาพยนตร์หรือละครในมุมกล้องต่างๆนะครับว่าเทคนิคการถ่ายทำแบบให้คน inner ตามให้คนคิดว่าเราต่อสู้จริงอะไรประมาณนี้นะครับว่ามันทำยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนน้องๆเขาในการ ทำงานเพื่อเอาไปปฏิบัติจริงในการทำคลิป เผื่อพวกเขาอยากทำคลิปเองหรือทำคลิปกันเองครับคลิปนี้ก็จะมาให้ผู้ชมได้รับชมเบื้องหลังกันด้วยนะครับแบบจริงๆไปเลยตามผมมาเลยครับมาสมมุติว่า
ทำสากซ่อมนะครับซ่อม
ครับผม
น้อง หลังนะครับเป็นตากล้อง หลังเป็นตากล้องนะครับหลังจะเป็นตากล้องเราอยู่มุมเฟรมมาอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์พินมานี่ สมมติว่าเราเป็นคู่ต่อสู้
ครับผม
มันจะมีอยู่เราจะมีการสู้ถ่ายอยู่3 take
ครับ
take แรกคือมุมกว้าง ฟุบอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่สอนอาจารย์เอาก้าวขามานิดนึงประมาณผมเนี่ยปุ๊บประมาณนี้ผมมีซ้ายเหมือนกันผมจะเตะปุ๊บเนี่ยปุ๊บดังนั้นกล้องจะต้องมาถ่ายมุมกว้างก่อน ปุ๊บพอพี่ กล้อง action ปุ๊บตัด แต่ว่าให้นิ่งไปก่อนนี่เพิ่งตัดเลยนะ
ครับครับ
ให้นิ่งปุ๊บทุกอย่างไปแล้วเรามาต่อ scene อีกทีหนึ่งว่า เรามาจอดที่ขาสมมติว่ากล้องเดิน อาจารย์มา กล้อง action ถ่ายมุมกว้างให้เห็นมุมกว้างเลยนะเห็นมุมกว้าง
เห็นตีนได้ไหมครับ
เห็นหมดเลยเห็นมุมกว้างเห็นทุกคนเลย
โอเค
กล้องสมมติว่าเริ่มถ่ายกล้อง เราต้องเดินกล้องก่อนที่จะบอกว่า action กล้องเดินก่อนเลย แล้วเขาบอก action เราเป็นคนสั่ง กล้อง
กล้องพร้อม
พร้
action
อมนี่คือกดเลย action เราจะทำเอง action 5 4 3 2ปึ๊บปุ๊บทีนี้ cut
ครับ
เลยให้ภาพนี้มาทีนี้มาเจาะที่ขา
ครับผม
เราจะเล่นเหมือนเดิมมา เจาะที่ขา
ต้องถ่ายหาใช่ไหมครับ
ถ่ายเฉพาะที่ขาคือจุดโฟกัสที่เราจะเป็นภาพที่ว่านั่นมาเราเป็นคนสั่ง
Take หนึ่ง take สอง take หนึ่ง take สองพร้อม
cut ทีนี้พอนิ่งแล้ว cut นี่คือมุมหนึ่ง
ครับผม
มันจะต่อเนื่องทีนี้ไปมุมกว้างอีกทีหนึ่งหรือเราถ้าเกิดชำนาญแล้วเนี่ยเล่นมุมกว้างไปเลยก็ได้สมมติว่า ฟุบผมก็เตะสวนทีฟุบอย่างเงี้ย
สวัสดีครับพบกับชายเด็กขวัญ
ถ่ายมุมกว้างไปเลยก็ได้
ครับผมที่ครับมุมกว้างนะครับ
จระเข้บาดทางหลัง
เอ้ย
เฮ้ารถขายกับเขากับมาบาน
เมื่อกี้เราเตะไปแล้วเราจะไปงี้แล้วไปแล้วนี่ปุ๊บ
จ่าบอย สอนวิธีให้น้องๆใหม่
เสร็จทีนี้กล้องมุมกว้าง
นี่ก็ได้นี่มัน
ถ่ายภาพมุมกล้อง
กว้าง
เกี่ยวกับการถ่ายภาพ
สั่งเลย
เจาะภาพ
หนึ่งสองสาม
เจาะฉากที่มัน
เฮ้ย ฟุบ
ให้สมจริงแล้วไปตัดต่อครับ
อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้มาเจาะที่ขานี้ มาเจาะที่ขานี้หมายว่าเราเตะขานี้ไปแล้วปุ๊บขานี้ไปปุ๊บ
รับชมเลยครับ
ทีนี้เจาะลงที่ขาใกล้ๆเลยจะได้มุมกว้างที่แบบวุบ ขาย่างขาได้ไหม
ครับผม
สั่ง
หนึ่งสองสาม
ปุ๊บ ทีนี้ถ้ากรณีที่เราแบบ
ครับผม
คู่ซ้อมเราเนี่ยชำนาญแล้ว เราก็สามารถเล่นยาวได้เลย สมมติซ้อม ฟึบ ฟึบอย่างนี้เล่นยาวได้เลยแต่ถ้าจะให้เจาะจริงๆให้ลักษณะคือ กล้องมันเห็นขามันวุบวุบวุบวับทีนี้มีการฉากสมมติว่ามีการต่อยหน้า
ครับผม
เอามุมกว้างกล้องไปอยู่มุมกว้าง ศึกษาไว้สมมติว่า ผมต่อยวืดไปสมมติว่าผมต่อยอย่างนี้วืดไปอย่างนี้นะฟึบจะหลบคือหลบคือหลบอย่างเงี้ย ฟึบฟึบการสวนผมกลับมา ผมก็จะไปแบบนี่เลยทีนี้กล้องจะทำยังไง กล้องจะต้องมาเจาะมุมกว้างสมมติว่าอย่างนี้ ผมต่อย พลาดไปปุ๊บกล้องมุมกว้างนะอย่าเพิ่งสั่ง action
ผมต้องหลบแล้วคือสวนเลย
หลบแล้วสวนเลยคือให้เร็ว
มาทางนี้ดี
คือ จังหวะสวนอาจารย์แค่ยึกเฉยๆยึกทีนี้มาดูนะกล้องสั่ง เอาย่างสั่ง
หนึ่งสองสาม
สวนกลับมา ปึ๊บประมาณนี้ทีนี้กล้องมาอยู่มา pan ตรงนี้ pan ที่หน้าอาจารย์เลย
ครับผม
มาอยู่นี่มุมนี้
ตอนอยู่ท่านี้นะ
พอผมจะนั้นไป
เคยเห็นแต่ใบหน้าเนาะใบหน้าก็ปั้นนะครับ
เห็นแต่หน้าคือมือพี่ไป พี่สวนกับบ้านกลับ
โอเคครับเดี๋ยวเป็นหนึ่งตรงนี้หน่อย
แล้วทำหน้ายึกเฉยๆนะอย่าเพิ่งต่อยยึกเหมือนได้ต่อยเฉย
ครับ
action
ใช่ action
ประมาณนี้ยึกทีนี้สวนเลยทีนี้กล้องเปลี่ยนมุมขึ้นมานิดนึงจ่อที่หน้าแกให้แก สวนหมัดมาผ่านหน้ากล้อง ผ่านเล็งมาที่กล้องเลยนะมองที่กล้องแล้วก็สวนปุ๊บหมัดมานี่มาเลยกล้อง speed speed คือกด
Speed action
เลย speed คือไม่ใช่ คำว่า speed เนี่ยคือกดกล้องให้เดินกล้องก่อนหน้าเลย
อ๋อ
กล้องต้องเดินก่อนเราเผื่อเราตัดได้
อันนี้
อันนี้มันเกิดตัดได้ปิดก่อน คำว่า speed ที่กดเลย speed
Speed
and action ประมาณนี้ใกล้เคียงก็ถือว่าโอเคคือให้ทุกอย่างนิ่งค่อยๆตัดค่อยคัด สมมติว่าเราปุ๊บปุ๊บต่อยทีนี้หมัด มาต่อยหน้าทั้งพี่ต้องต่อยหน้าพี่แล้วหมัดอาจารย์ก็ต้องสวนมา อัดเขานี่แล้วก็ไปนี่เลย
คือให้เห็นตรงนี้ไปนี่ไหม
เห็นให้มือบัง เราจะสุดมือประมาณนี้นะสุดแขนประมาณนี้นะผมจะได้ mark ไว้ กล้องถอยไป กล้อง
กล้อง
speed
speed
action ประมาณนี้ทันไหม ทันแขนสมมติว่า ถ้าเห็นเอาแค่ฉากง่ายๆที่เราเล่นง่ายปุ๊บพอวูบเสร็จทีนี้มุมกว้าง ที่ทีนี้อาจารย์ต่อยเหมือนเดิมเป็นมุมกว้าง เห็นมุมกว้าง
ตอนนี้ครับมุมกว้างครับเดี๋ยวเราถ่ายมุมกว้าง
ผมสวนไปแล้วสวนไปแล้ว
คู่นะครับ
มุมกว้างนะ
กล้อง speed action
ปุ๊บปุ๊บทีนี้เหมือนเราจะล้ม ทีนี้มุมล้ม เราต้องแล้วแต่ผู้กำกับแล้วแต่ฉากเขาต้องการ
อ๋อมันต้อง
ครับ
มุมล้มตีลังกา
มันต้อง
จะเอาแบบเจาะ
โหดได้ผมฟอร์ม
คือให้เขาเจ็บครั้งเดียว จะให้ล้มแบบถ่ายนี่เลยถ่ายมุมนี้
อันนี้คือ โอ้ยไก่กล่องผมไรมันนี่อย่าง
ให้เห็นฉากที่พี่กำลัง
มีคนเบิ่ง
นี่แหละกำลังโดน
กำลังลมใช่ไหมครับ
ล้ม
ฉากที่ล้ม
คือจะได้ช็อตเด็ดช็อตที่เรากำลังล้ม อย่างเงี้ยอาจารย์มาส่งให้ผมหน่อย ส่งบืดผมก็จะม้วนตัวไปเลย เน้นตรงนี้นะกล้องต้องนิ่งนะกล้องไม่ได้แพนตามนะ
ครับครับ
กล้องต้องนิ่งเลยเพราะว่าถ้าแพนตามปุ๊บมันเด็กๆถ่ายมันต้องอยู่เป็นจุดเพราะเราตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
กล้อง
กล้อง speed action
แล้วนิ่งปล่อยกล้องให้มันนิ่งไปก่อนจนกว่าเพื่อกลับไปสั่งคัด
ตีอาจารย์
เอาใหม่จักรอบไหมครับ
มันก็ได้อีกมุม
เอาให้เห็นพี่คนนี้ได้ไหมครับ หรือว่าไม่ต้อง
นี่เอามุมที่
กว้างเนาะ
คือ
นี่ก็ได้
มุมกว้างเนาะ
เน้นเพราะว่า
เน้น
เราเห็นหน้าเขาแล้ว
ครับครับครับเอาใหม่ครับ
เราเห็นหมัดแล้ว เห็นหมัดคนเจ็บแล้วทีนี้ตอนล้ม เดี๋ยวจะล้มท่าใหม่ล้มท่าให้มันแบบให้ล้มแล้วให้คนดูว่าเราเจ็บ
ครับผม
พอสวยๆขึ้นมาก็ได้ครับ
จอภาพจอภาพเรียกว่าจอภาพ
ตรงนู้นให้มันเห็นฉากแล้วกล้องนิ่งนะไม่ใช่กล้องวิ่งตามนะ
ภาพพี่บอยมันจะเป็น
แบตหมด
ไม่ใช่ อ๋อจับไปเห็นไหม โอ้ก็ได้
อันนั้นก็นี่คือมุมที่เราล้มจริงๆกล้องจะไม่ควรไม่ไกลขนาดนั้นเอาใกล้ระยะนี้
เอาอาจารย์
ครับผม
นี่ลังกล้องจะอยู่ใกล้ระยะนี้ระยะประมาณที่เห็นหมดตัวที่เราล้มท่าล้มสวยๆอ่ะ
ไม่
โอ้ครับผม
นี่เมื่อกี้มัน พื้นมันเตี้ยเดี๋ยวเราจะล้มให้มัน ล้มให้เราเจ็บล้มให้เจ็บ
ตีสวนขึ้นเนี้ย
ตรงนี้ก็ได้ผมจะได้ล้มแบบตัวเองเจ็บ ล้มให้เจ็บ เอานี่ออกก่อน สมมติว่านี่บางฉากอยู่ จะได้ล้มให้เจ็บ พูดไปกล้องบอกสั่งมา
กล้อง speed action
ประมาณนี้
มีคนเบิ่งบ่ล่ะ
ทีนี้
สองคน
การตัด เนี่ยเราจะตัดยังไง เราตัดจากมุมกว้าง
เฮาเฮ็ดอันท่าตั้ง
คือ
ต่างบ่ได้เขาตั้งแน่นอน
ถ้าที่เรายึดอันนี้มาถ่ายข้างในทีนี้
ตอนนี้แน่นอน
เอาเก็บภาพไว้ถ่ายเพราะหน้าพี่เนี่ยหน้าแบบนี้ใกล้ๆเลย
แน่นอน
ใกล้เลยคือหน้าที่เราจะหงายนึกออกไหม
ครับผม
ประมาณจะหงายแต่ว่าเราคัดไปมุมต่ำยิงขึ้นมาให้เห็นหน้าไปอย่างนี้ ต้องตาม
อ๋อมุมต่ำนะครับ มาหน่อย
ให้เห็นหน้าแค่ผ่านนี้เฉยแค่เหมือนจะตีลังกาเฉย
ครับ กล้อง speed action
ประมาณนี้แล้วก็คัด เราจะตัดเป็นช็อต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 
อ๋อ
ก็จะกลายเป็นภาพต่อเนื่องที่แบบ ต้องเตะปุ๊บ มุมกว้างแค่ เราเหวี่ยงขา ปุ๊บเราก็ไปตัดเจาะตรงนี้ตรงขาผ่านวุบ
ไปเจ้าขา
แล้วก็มาถ่ายมุมกว้างทีนึง เจาะปุ๊บ จังหวะเตะให้ตัดไปแล้วก็จังหวะที่เห็นขาฟุบไปอย่างนี้ เห็นนี่ก็จังหวะต่อย เป็นมุมกว้างเราก็ต่อยปุ๊บ ไปเจาะที่หน้าจานเขาหลบปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมภาพที่เราเก็บนี่แหละ อันนี้คือเบื้องต้น ทีนี้ ถ้า พอเราล้มลุกขึ้นมาจะสู้ต่ออีกปุ๊บ ลุกขึ้นมาข้างปุ๊บ เราลุกขึ้นมาปุ๊บเราจะสู้ต่อในฉากต่อไปนะอาจารย์ดูด้วยนะ ผมก็จะลุกขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ อาจารย์นึกกระโดดตีลังกาไอ้กระโดดเหมือนกระโดดฟาดอ่ะ
กระโดดฟาด
เหมือนกระโดดเหมือน
โดดทีบ
แล้วค่อยมาเจาะเหมือนกระโดดฟาดคางอ่ะ
อ๋อ
หรือไม่ก็เป็นโต๊ะตัวนึงก็ได้อ่ะ ผมว่า มันไม่ยอมใช่ไหมทิ้งระยะห่างขาหน่อย เฮ้ย ไปเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวผมจะหลบไปเอง ปุ๊บอย่างเงี้ยไปเองแล้วค่อยมาเจาะที่ขาวาดแกอันนี้เอามุมกว้างก่อนฮะ
ครับ
ผมจะลุกขึ้นมานะ
เอายุ่งว่า
มาถ่ายนี่ก่อน
หาแนวว่าง
ถ่ายที่หน้าพี่พี่ลุกขึ้นมา
เอาใส่ขาลงไปเลยนะ
เฮ้ยอะไรมานี่เราก็คัดไปนะกล้องสั่ง
กล้อง speed action
เฮ้ย คัดไม่ต้องตามกล้องไม่ต้องตามกล้องอยู่นิ่งเลย
ครับครับ ครับครับครับ
ไม่ใช่ถ่ายแล้ว
เอาใหม่
กล้องนิ่ง
เอาใหม่อีกรอบครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาเขาตัดได้
แต่ มันก็ยาวอยู่ครับ
ทีนี้มุมกว้าง
ครับผม
เป็นมุมกว้าง มุมกว้างเลยมุมกว้างเลยพี่ลุกขึ้นมายืน
มุมกว้างเลยนะ
พี่ลุกขึ้นมายืน ตั้ง
กล้อง speed action
เฮ้ย ประมาณนี้คัด ทีนี้มาจอดที่หน้าเรา จอดที่หน้าเรา จอดให้เห็นเฟรมหน้าอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคนะ นิ่งไว้ทีนี้ลงมา ตั้ง
กล้อง speed action
เฮ้ย พัดทีนี้จานมุมกว้าง มุมกว้างผมกว้างอยู่นู่นจานก็ เอามุมกว้างก่อนแล้วค่อยไปเจาะที่หน้าแกก็ได้มุมกว้างเหมือนจะแกกระโดดขึ้นมาเตะ
ครับผม
แต่เราแกล้งวืดไปก่อนเฉยๆเหมือนวาดขามาเลยนะวาดขามาเลยนะ เฮ้ย
ต้องสั่งก่อนไหม
ต้องสั่งก่อนสั่งก่อนทำสั่งก่อน
ก่อนนะครับ กล้อง speed action
ครับนี้เราจะมาเจาะแล้ว เรามาเจาะที่หน้าแกแล้ว
ครับ
ไว้แกยืนนี้ยืนนี้ แกเห็น เฮ้ยมายืนนี่กล้องอยู่นี่แกอยู่นู่น
เดี๋ยวแบบไม่ตัดต่อด้วยไหม
อย่างนี้
แบบไม่ตัดต่อก็มี
พอเหมือนมองผมอยู่นู่นนะผมจะไกด์ให้
นะครับ stop เอา
ให้ผมทำเหรอ
เฮ้ยแล้วก็วิ่งผ่านกล้องมาเฉย
อ๋อ
กล้อง speed กด เฮ้ย ครับโอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วเป็นมุมกว้าง ทีนี้พี่จะม้วนจริงเลยนะ เตะสวนมาจริงเลยค่อยมาเจาะที่หน้า กล้องทาง
แป๊บนึงนะครับ
ผมว่ากล้องอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
กล้อง speed action โอเคครับผม
อันนี้ ทีนี้ ถ้าลง มาอยู่ข้างหลัง
ครับผม
เปลี่ยนมุมกล้องไปข้างหลังจะทำเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม กล้องจะได้ภาพที่แบบลงมาข้างหลังและข้างหน้าได้อีก
อันนี้อ๋อแค่เห็นขานะครับ
ที่พี่ล่วงล่วงขอให้เห็นตัวล่วงตรงนั้นน่ะ
ขอยินตัวล่วง
ปุ๊บกล้องสั่ง
กล้อง speed action
มาเฮ้ย อันนี้
ครับ
ตัดไป ทีนี้มากล้อง มายืนตรงนี้ จานลุดโดดขึ้นมาแล้วเตะวาดผ่านหน้ากล้องเลยนะเอากล้องนี่ ขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นยืนโต๊ะขึ้นยืนโต๊ะ ให้พี่ดูบนว่าพี่พยายามเตะขาวาดมาอย่างนี้เลยนะครับกล้อง speed กด action สวยโอเคประมาณนี้ นี่แหละ ทีนี้ถ้าเราเป็นไม่ได้
ครับผม
ถ้าเขาเล่นในหนังอ่ะค่อยเตะจริงนี้เราไม่ต้องเตะจริง
เบื้องหลังครับอันนี้เบื้องหลัง
แต่ถ้าเป็นนั่นปุ๊บเนี่ยเขาจะ
ฉากซ่อม
เอาแป้งทาแล้วก็เตะฟุบวาดไปอย่างนี้
คือเรื่องหนังที่ระเบิด
มันก็จะฟุบมา เพราะฉะนั้น คราวนี้ก็ได้แล้ว ประมาณนี้ทีนี้ลองไปตัดต่อเอาเราจะตัดต่อไหน เราต้องการตัดต่อแบบมุมกว้าง มุมแคบแคบก็คือเจาะคำว่าเจาะก็คือเจาะหน้า อาจจะเป็นเท้าแกวาดมาข้างหน้ามุดนิดนึงก็ได้แล้วแต่
ซ่อมหนังครับซ่อมหนัง
เพราะงั้นการถ่ายเนี่ยอย่างน้อยสาม take พี่จะชอบถ่ายแบบนี้มุมกว้าง เล่นไปรอบนึง
อย่าบ่ได้ครับเวลาเลย
แต่จังหวะอารมณ์อะไรพวกนี้เราจะไม่ถ่ายกว้างเพราะว่ามันไม่ได้ภาพสวยมันเหนื่อยคนเล่นเหนื่อย นั่นเอง ทีนี้เราก็จะไปต่อเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะสอนน้องๆเล่นจริงนะครับเล่นจริงทีนี้ว่าจะสอนให้เขาตีลังกา ตีลังกายังไงให้คนคิดว่าเราเจ็บ นะครับแต่ว่าต้อง save ตัวเองเป็นการฝึกฝนนะครับเป็นการฝึกฝนมาอย่างดีและไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปทำนะครับต้องมีการแนะนำจากผู้รู้ก่อนนะครับเอาแล้วไง จะมาตายที่นี่นะ อันนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้อย่างดีแล้ว safe นะครับ safe จริงๆแล้วผมลงพื้นธรรมดาก็ได้นะครับพื้นธรรมดาก็ได้เพราะเราฝึกมาแล้วแต่ขาผมไม่ดี ขาผมไปเจ็บตั้งแต่ตอนฉากระเบิดฉากไอ้ มะพร้าวเป็นเหตุนะครับพอดีว่าหิ้วมะพร้าวหนัก10 ลูกแล้วขาไป ตกหลุมส้นเท้าไปตกหลุมแล้วมันงัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้เส้นเอ็นผมเสียหายอยู่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะงั้นในการฝึกซ้อมหรือฝึกสอนเนี่ยจะต้องสอนในพื้นที่ที่ safe ก่อนในเบาะในฟูกที่เราเตรียมไว้เพื่อเป็นการ safe ทั้งผู้สอนและก็ผู้ เรียนนะครับผู้เรียนเพราะงั้นคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาชมกันว่าผมจะฝึกสอนน้องๆเขาให้ฝึก stunt เป็นด้วยตัวเองพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะเล่นเนี่ยเราต้องรู้มุมกล้องก่อนก่อนที่ผมจะมาเล่นเนี่ยมาถ่ายกล้องเองเนี่ยผมเล่นมาก่อนนะครับเคยเล่นในหนังฉากผาดโผนฉากมอเตอร์ไซค์วิบากล้มอะไรพวกนี้เคยทำมาก่อนแล้วเราก็เลยนึกจินตนาการภาพว่าอ๋อกล้องเขาอยู่นี่กล้องเขาอยู่แบบนี้เราถึงได้เอานำมาใช้ประยุกต์ใช้กับตัวเราเองเพราะงั้นผมก็ถ่ายทำฝึกฝนมาตลอดแต่ว่าไม่ได้เอาแบบเนียนมากๆนะเอาแค่ปุ๊บปั๊บผ่านแล้วคนดูรู้เรื่องเพราะฉะนั้น basic ตอนนี้ก็คือสอนน้องๆให้เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปเขาจะสอนเขาตัดต่อ จากคลิปที่ถ่ายด้วยมือถือเนี่ยนะครับเอาไปตัดต่อเพื่อไปใช้งานจริงแล้วก็ไปดูว่าอ๋อมันทำอย่างนี้อย่างนี้ที่เป็นภาพมาที่เขาเห็นแบบนี้มันทำยังไงครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจากลาไปก่อนรอชมคลิปหน้านะครับกับเด็กปั้น ลังนะครับอาลังเจบีนะครับฝากติดตามกด
ด้านหลัง JB ครับ
Subscribe กดให้ด้วยแล้วก็เจ้าแม็กเจบีอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็หลายๆคนที่อยู่มาเดี๋ยววันนี้จะสอนให้ สอนวิชา
สวัสดีครับ
ที่ลึกกว่านี้เกี่ยวกับเรื่อง ทั้ง วิชาป้องกันตัวนะครับวิชาการต่อสู้แล้วก็ฉากอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการแสดง ทั้งขวด โอ้ยได้เจออีกเยอะรับรองได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>